ทำไมเธอไม่ไปเกิดที่เมืองไทยจ้า คนไทยเขาจะได้กินกันด้วย <laughs>
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
อันนี้งามมากอ่อน
This morning, let's take our time.
ดูดิ
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's love? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday.
วันนี้อากาศดีมากนะคะเพื่อนๆ พี่ญ่าก็เลยพาเพื่อนๆออกมา รับแดดข้างนอกนะคะ เอาวิตามินดีกันหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือผักโขมทะเลจ้ะ <laughs> กอนี้คือผักโขมทะเลนะคะ แล้วก็ที่ถัดไป 3-4 กอฝั่งขนุนเห็นไหมคะเพื่อน เป็นคะน้าทะเลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ไปจ้ะ
What a long night. The week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting?
คะน้าทะเลค่ะเพื่อนๆ คะน้าทะเลค่ะงามงาม ดูค่ะ ดูดอกอ่อนมากเลยจ้ะ นี่กอหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ออกดอกค่ะเพื่อน นี่กำลังจะออกมานะคะ กำลังจะออกดอกนะจ๊ะ
Or just wait until Monday. Can we just stay in?
ตรงนี้ก็จะเป็นผักโขมทะเล แล้วก็มาคะน้าทะเลซึ่งกำลังออกดอก สวยมากเลยค่ะเพื่อน ส่วนตัวนี้จะเป็นคะน้าทะเลที่ดอกแก่แล้วนะคะ พวกคะน้าทะเลทั้งหลายเวลาเขาให้เด็ดนะคะเพื่อน เขาไม่ให้เด็ดป๊อกๆนะ เขาให้ใช้มีดกรีดเอาค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะไปทำลายเขา กว่าเขาจะโตก็ประมาณ10 ปีนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผักโขมทะเลก็เต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหม คะน้าทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนั้นก็คะน้าทะเลเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้กำลังอ่อนค่ะ อันนี้กำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆดูกอนี้ค่ะ แหมหน้าหักทั้งกอเลยเนาะ เขาไม่ให้หักนะ เขาให้เด็ดเอานะจ๊ะ เพื่อนๆดูกอนี้ อุ้ย อันนี้งามมาก อันนี้งามมากอ่อนมากเลยอะ เก็บดีไหมนะ ดูดิ กอนี้ยังไม่มีดอกนะเพื่อน กอนี้ยังไม่มีดอกค่ะยังไม่ออกดอกแล้วก็กอนั้นก็ยังไม่ออกดอกค่ะ ทะเลนะสวยสดงดงามมากเลยเพื่อนก็จะมีเด็กๆเล่นตามชายหาดนะ เพราะว่าอากาศดีมากจ้ะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แต่เลยนะคะสวยไหม สวยเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งที่แบบว่าข้ามฝั่งไปฝั่งจัตแลนด์หรือว่าฝั่งยุนแลนด์ที่ภาษาที่นี่เรียกยุนแลนด์นะคะเพื่อนๆ
Wait for just an hour more.
ทำไมเธอไม่ไปเกิดที่เมืองไทยจ้าคนไทยเขาจะได้กินกันด้วย <laughs> ทุกคน ดูผักโขมทะเล อ่อนมากๆเลยค่ะ กำลังแตกยอดเยอะเลยค่ะ อยู่ริมทะเลนะคะ เต็มเลยจ้าเพื่อนๆดอกไม้นี่ก็สวย นี่ค่ะ เต็มคนที่นี่เขาไม่กินกันนะคะ มีแต่คนไทยเรานี่แหละกินเพราะว่ามันอร่อยเอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยมากค่ะ ดูความงามค่ะ ของผักโขมทะเลเพื่อนๆดูค่ะดูยอด ดูยอดอ่อน เพื่อนๆดูค่ะ ดู ยอดอ่อนสวยค่ะ ดูดอกอันนี้ค่ะเพื่อนหอมหอม พืชผักริมเล สวย
Calling me, so what's the rush? Who's waiting?
แล้วก็ คือแบบ อากาศดีมากเลยจ้ะ ก็เลยพาเพื่อนๆ จะแวะมาดูสาหร่ายนะคะ ไปกันเลยจ้ะ ฮัลโหลเพื่อนๆพี่ย่าวันนี้พี่ย่ากะจะมาดูสาหร่ายกัมบูนะคะปรากฏว่ามันไม่มีนะคะเพื่อนๆมันมีแต่พวกคะน้าทะเลแล้วก็ผักโขมทะเลเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คืออันนี้ก็คือคะน้าทะเลนะคะหรือว่าเคลหรือว่าซีเคลนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพี่ย่าจะใส่ชื่อทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ให้นะจ๊ะ แต่พี่ย่าไม่เก็บนะคะวันนี้คือ ฝั่งนู้นก็เต็มเลยค่ะเดี๋ยวพี่ย่าจะพาไปดู ฮัลโหลเพื่อนๆ เพื่อนๆดูกอนี้นะคะกอนี้ใหญ่มากเลยค่ะ กอนี้นี่แบบ สุดๆใหญ่สุดๆไปเลยแล้วก็ ดอกก็ไม่แก่ไม่อ่อนค่ะพอดีพอดีค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะอ่อนอ่อนมากเลยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะที่ทะเลฝั่งนี้นะคะแต่วันนี้พี่ญ่าขอไม่เก็บนะคะ <laughs> ผักโขมทะเลก็เยอะมากแล้วก็คะน้าทะเลก็เยอะมากเช่นเดียวกัน ดอกเขาไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อน ไม่มีกลิ่นนะจ๊ะ นั่นแหละเดี๋ยวพี่ญ่าจะพาไปดูอีกริมนู้นนะคะ ริมนู้นก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนไปจ้าวันนี้อากาศดีไปจ้าไปจ้า ทุกคนดูผักโขมทะเลที่เขา เต็มเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีใครเก็บฝรั่งเขาไม่กินผักโขมทะเลกันแต่คะน้าทะเลเขากินนะ แต่ว่าส่วนน้อยจ้ะ สำหรับคนที่รู้จักจริงๆ <laughs> โอเคค่ะไปค่ะไปต่อ
Even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until
เราไป กินค่ะชา นะคะ ชากุหลาบป่ากันนะคะจะเรียกว่ากุหลาบป่าก็ได้ กุหลาบทะเลก็ได้นะคะแล้วแต่จะเรียกเลยค่ะไปจ้ะ กอนี้ค่ะ กอนี้ก็งาม งามมากเลยอุ้ยอ่อน พี่ญ่าสะออนค่ะ คือพอบ้านเราอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมคะ คือพอในฤดูเนี้ยมันมองไปทางไหนมันก็สวยสดงดงามไปหมดเลยอ่ะเพื่อนแล้วผักมีให้กินทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือว่าที่ทางทะเลนะคะ ก็ตอนนี้ฤดูนี้ก็กินคะน้าทะเล กินผักขมทะเลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปก็จะมีผักขมธรรมดาขึ้นมานะคะ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะถ้าคนที่รู้จักกิน <sighs> ทำไมเธอไม่ไปเกิดที่เมืองไทยจ้าคนไทยเขาจะได้กินกันด้วย <laughs> นะคะเพื่อนๆ